สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปี หกเจ็ด นะคะ มาถึงชาวสิงห์แล้วนะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยเลยนะคะ วันนี้เราจะเปิดครบทุกสถานะนะคะ เริ่มจากมีคู่ก่อน แล้วก็ไล่ไปโสดสนิท แล้วก็ปิดด้วยรอรักเก่านะคะ เริ่มเลยนะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณ ตำแหน่งที่สอง ตัวตนคนรักค่ะ ตำแหน่งที่สาม สิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่สี่ พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่ห้า สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่หก มุมมองที่เขามองคุณนะ ตำแหน่งที่เจ็ด อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็ ปิดด้วยบทสรุปค่ะ ไพ่สำรับนะคะ Emperor นะคะ แต่ว่าเป็น Emperor ที่ขึ้นกลับหัวนะคะ คุณสิงห์กำลังจะดีแล้วนะคะ ชีวิตโดยรวมนะคะ Emperor มาแล้ว ถึงแม้จะขึ้นกลับหัวมันก็แปลว่าทุกอย่างมันจะค่อยๆเกิดขึ้นนะคะ อย่างช้าๆ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย เป้าหมายชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ได้เป็น The Emperor เลยก็คือเหมือนกับว่า ถ้าตั้งเป้าอะไรไว้มีโครงการอะไรต่างๆ หรือว่าถ้ามันเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์อย่างเงี้ย มันก็จะไปถึงจุดที่คุณวางเอาไว้เลยนะ ดังนั้น คุณมาถูกทางแล้วนะคะ ก็รอคอยความสุขที่จะได้รับความสำเร็จที่จะได้รับได้เลยเนาะ พลังงานคุณเดือนนี้นะคะ เป็น The Star ที่ขึ้นมากลับหัว เนี่ยค่ะ มันอยู่ในขั้นตอนจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือว่าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังที่จะไปอยู่ในจุดที่คุณเป็น The Star สดใส เป็นดาวเด่นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องรักก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ถ้าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหามันก็จะเยียวยาจิตใจกันได้ กลับมามีความหวังในความสัมพันธ์ได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ไหนที่เพิ่งจะคบหากันไม่นานมันก็จะหมายถึงความสัมพันธ์ที่จะมีคอมมิตเมนต์ที่มากขึ้นสดใสมากขึ้นในอนาคตนะคะ มาดูไพ่เขาพลังงานเขาเดือนนี้สองดาบกลับหัว ไพ่คนรักคุณน่ะนะคะเป็นเอ่อเป็นเรื่องราวของการต้องตัดสินใจการแก้ไขปัญหายากๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องรักโดยตรง แต่อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าพอตัดสินใจตรงนี้แล้วเลือกตรงนี้แล้วเนี่ย เอ่อมันจะกระทบต่อชีวิตรักได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกหนักๆนิดนึงช่วงนี้ก็ ถ้าเขาเงียบหรือว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราอยากให้คุณเข้าใจนะว่าเขากำลังดิวกับอะไรบางอย่างที่สำคัญนะคะ ในช่วงนี้เป็นกับเป็นทางแยกของชีวิตจุดเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะคะ มาดูสิ่งที่ต้องระวังนะคะห้าดาบขึ้นมากลับหัว เรามาระวังเรื่องของพลังงานเก่าๆ เหตุการณ์เก่าๆ อะไรบางอย่างที่เคยเป็นปัญหาในอดีต อาจจะสามารถวนกลับมาให้เราได้คิดมากได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้กว้างมาก อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องความรักโดยตรงก็ได้นะคะ พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกันไพ่ดีนะ เป็นไพ่แปดคทาก็แปลว่าการสื่อสารของคุณจะดีมากในช่วงเวลานี้นะคะ พฤษภาคม ดังนั้นเมย์ก็มองว่าเมื่อการสื่อสารดีแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาอะไรมันไม่น่าจะต่อยอดได้ เพราะว่าเราจะมีการเคลียร์กันอยู่นะคะ ชัดเจนกันอยู่เสมอนะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะไพ่ราชินีถือถ้วยนะเขามีความรักที่จริงใจนะคะ มามอบไปกับคุณ เขาอยากที่จะให้ความรักกับคุณแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีความปรารถนาดีคุณเสมอนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ มุมมองที่เขามองคุณดีมากๆ เขามองคุณเป็นตัวของตัวเอง คุณอาจจะยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันกำลังทำอะไรบางอย่าง ฉันอยากจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ แต่สำหรับในสายตาของแฟนคุณเนี่ย หรือว่าคนรักของคุณเนี่ย เขามองว่าคุณยิ่งใหญ่แล้ว คุณเป็นคิงแล้วนะคะ แล้วอันนี้มันก็เพียงพอแล้วสำหรับเขานะคะ คุณเป็นคนรักที่ดีแล้ว คุณเป็นสามีหรือภรรยาที่ดีแล้วนะคะ แล้วก็ในแง่ของฐานะของคุณเนี่ย เขาก็มองว่าคุณสุดยอดแล้วด้วย คุณไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้เขาเห็นแล้วอะนะคะ ดีมากเลยนะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ อัศวินถือเหรียญกลับหัว บางเรื่องที่เรากำลังจัดการกำลังทำเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นแบบช้าๆ ดังนั้นเราจะต้องควบคุมอารมณ์ของเราให้ดีนะคะ ว่าอย่าใจร้อน เราเป็นคนธาตุไฟอ่ะ ชาวสิงห์เนี่ย ก็จะมีความใจร้อนอยู่แล้ว เราเก่ง เราอยากจะทำอะไรให้มันได้แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่บางครั้งเนี่ย อาจจะต้องอาศัยปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ด้วย ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าให้คุณใจเย็นนะคะ ทุกอย่างที่คุณวางแผนไว้เนี่ย มันจะลงตัวเป๊ะเลยในแบบที่คุณวางไว้ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะคะ มาดูค่ะ บทสรุปนะ ใบแรกมานะคะ ราชินีถือดาบ ช่วงนี้ก็จะมีการตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณแล้วก็ทางฝั่งแฟนคุณก็ได้ หรือว่าทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะ เมื่อตัดสินใจด้วยเหตุและผลชัดเจน ถี่ถ้วนดีแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะออกมาดีนะคะ จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แล้วก็ในเชิงความรักไม่มองว่าคุณจะใช้เหตุใช้ผล ในการครองรักกันมากขึ้น แล้วก็กลั่นกรองคำพูดดีๆมาพูดกันนะคะ ไม่เหวี่ยงวีนใส่กันนะ พลังงานใบต่อมาคิงถือดาบกลับหัว แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าบางช่วงเวลาอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่มีแรงกระตุ้นจากภายนอกทำให้เราขาดสติได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเมื่อเราสามารถควบคุมคำพูดเราได้เนี่ยต้องพยายามให้ตลอดรอดฝั่งอย่าหลุดนะคะ เพราะว่ามีโอกาสเหมือนกัน โดยเฉพาะปัญหาเก่าที่เตือนไว้ตั้งแต่แรกนะคะ พลังงานใบต่อมาเป็นเดทกลับหัวนะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องอาศัยเวลาอย่างที่บอกนะคะ มันอาจจะยังต้องประคองไปก่อนสถานการณ์บางอย่าง แต่ว่าในอนาคตอันใกล้อ่ะเคลียร์ทุกอย่างแน่นอน ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ รวมถึงเรื่องของปัญหาคาราคาซังที่มีระหว่างคุณกับคนรักด้วยนะคะ แต่ใบสุดท้ายนี่คือดีเลย พลังงานเดอะซัน พลังงานประจำตัวชาวสิงห์เลย ทุกอย่างจะปลอดโปร่ง ทุกอย่างจะสดใสนะคะ ทั้งเรื่องของจิตใจที่แจ่มใส แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของอนาคตอะไรต่างๆ ไม่มีอะไรที่ต้องวิตกกังวลนะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิด Oracle ต่อเลยนะคะ โอ้มาใบแรก Reconciliation เลยนะ Romantic Feeling นะคะ แล้วก็ Release your ex สำหรับคู่ไหนที่เคยมีประเด็นกันนะคะ เคยทะเลาะกันก่อนหน้านี้จะต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ถึงจะไปต่อได้นะ ถึงจะมีการ return ได้แล้วก็ไปกันได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ นี่สำคัญมาก การให้อภัย การปลดปล่อยตัวเรา แล้วก็ตัวคนรักของเราออกจากห่วงความทุกข์ในอดีตนะคะ Romantic Feeling นะ ในเมื่อคุณสองคนยังมีใจให้กันขนาดนี้ยังไงก็ไปต่อแน่นอนนะคะ การให้อภัยเป็นสิ่งจำเป็นนะ ก็อย่าปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะคะ ใครที่เคยมีประเด็นกันบอกเลย แล้วก็รวมถึงประเด็นเก่าๆด้วยนะคะ ที่ไพ่ขึ้นมาเตือนนะนะ ก็รีบเคลียร์นะคะ รีบให้อภัย ทำให้ปัจจุบันมันเป็นบวกที่สุดนะคะ จะดีต่อคู่ของคุณนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำให้ด้วยนะคะสำหรับ พลังงาน ประจำเดือนพฤษภาคมตรงนี้นะ Positive นะคะ romance แล้วก็ within the next few months คุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ว่าคุณมีความสามารถ คุณประสบความสำเร็จได้ทุกด้านเลยนะคะ ของชีวิต เรื่องรักด้วยนะ แล้วก็พลังงาน romance อันนี้ก็ไม่ได้ต่างจาก romantic feeling นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์นี่แข็งแรงมาก ในเรื่องของจิตใจ เรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เหลือจัดการแค่เรื่องแบบว่าการให้อภัยกันอะไรอย่างเงี้ย การปรับตัวต่างๆ แล้วก็พลังงาน within the next few months ก็คือภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้า พลังงาน The Sun มาแน่นอนนะคะ แล้วก็ The Emperor ที่กลับหัวนะคะ ก็คือจะตั้งตรงก็นั่นแหละ อย่างที่เมย์บอกว่าคุณกำลังมาถูกทางแล้ว ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ในช่วงนี้ เป้าหมายของคุณในชีวิตเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จนะคะ ในสเต็ปที่คุณวางเอาไว้เลยนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาถึงสถานะคนโสดสนิทแล้วนะคะ สำหรับโสดสนิทเนี่ยจะแยกเป็นสองช่วงนะ ช่วงแรกคือโสดแบบมีคนในใจนะคะ โอเค แปดคทา The Tower แล้วก็ ห้าคทา มีโอกาสนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ที่ชาวสิงห์เนี่ย จะได้เหมือนกับเคลียร์ นะคะสถานะบางอย่างก็คือว่าคุณอาจจะเล็งใครมาสักระยะหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำให้มันเกิดความชัดเจนในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะน่าจะมีการแบบได้เปิดเผยความรู้สึกกันได้สื่อสารว่าโอเคฉันสนใจในตัวคุณนะนะคะแล้วก็เอ่ออยากรู้ว่าอีกฝ่ายเขารู้สึกไงนะคะแต่เมย์จะบอกว่าเอ่อมันเป็นไพ่ Tower อ่ะก็คือว่ามันจะถึงจุดสิ้นสุดนะเมย์มองว่าตรงเนี้ยนะคะอืมคุณอาจจะได้รับความชัดเจนว่าคนคนนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครตอนนี้ไม่จำเป็นต้องหมายถึงว่าเขาจะปฏิเสธว่าคุณไม่ต้องมาจีบเขาแล้วคุณไม่ต้องอยู่ในชีวิตเขาแล้วอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าหมายถึงว่าเมย์มองว่าคำตอบของเขาก็คือเขายังไม่พร้อมที่จะ ผูกมัดตัวเองกับใครนะคะพลังงานห้าคทาด้วยอาจจะหมายถึงว่ามันมีตัวเลือกเยอะมันมีคู่แข่งเยอะนะคะดังนั้นถ้าคุณไปเปิดใจกับเขาอะนะคะอ่าก็มีโอกาสที่จะยังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ค่อนข้างสูงเลยนะคะเขาจะแบบให้คำตอบที่คุณไม่อยากฟังนะคะแล้วก็คุณอาจจะเลือกที่จะแบบตัดใจไปเลยก็ได้หรือว่าคุณอาจจะเลือกที่จะรอก็ได้นะหรือจริงๆแล้วถ้าเราเปิดไพ่กันแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องไปถามให้เสียเวลาก็ได้นะคะอาจจะถอยทัพออกมาเองเลยก็ได้นะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่แบบมีคนในใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดนะคะแบบไม่มีใครในใจนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอ้โหใบแรกดีจังเลย ไพ่ดีนะคะถ้าคุณไม่ได้มีใครในใจนะก็เก้าถ้วยนะคะหมายถึงว่าคุณเป็นคนโสดที่มีความสุขมีเสน่ห์มากขาดอยู่อย่างเดียวก็คือถ้วยที่สิบที่จะมาเติมเต็มชีวิตก็คือคนรักนั่นเองนะคะแล้วก็ในช่วงนี้พลังงานของคุณเนี่ยมันเจ้าเสน่ห์นะคะมันดึงดูดนะมีหกเหรียญด้วยมีเก้าถ้วยมีสองคทาก็คือถ้าใครที่เข้ามาในช่วงนี้เมย์ก็มองว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มามอบความสุขมาเติมเต็มชีวิตให้กับคุณนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่มีความรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะไพ่หกเหรียญน่ะนะคะก็ให้และรับโดยที่แบบว่าเอ่อต่างฝ่ายต่างเต็มใจที่จะให้กันแต่ก็ไม่ได้แบบ expect ว่าอีกฝ่ายจะต้องให้กลับมาอะไรแบบนี้นะคะมันจะเป็นความรักที่ลงตัวแล้วก็มีอนาคตด้วยนะคะเพราะว่าสองคทาขึ้นคือตัวเราเองก็ไม่ได้อยากจะคบใครเล่นๆคนที่เข้ามาช่วงนี้ก็จะไม่ได้แบบมาเล่นๆกับเราเหมือนกันนะคะดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะบริหารเสน่ห์แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆนะคะก็ไม่ต้องไปปักใจกับใครเป็นคนๆไปอย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดบังเอิญว่าคุณมีใครในใจแล้วคุณ พลังงานออกมามันไม่ค่อยดีอะนะคุณก็เปิดใจให้คนอื่นเลยนะคะมันมีลุ้นกว่านะคะเพราะว่าคนนั้นน่ะน่าจะไม่ใช่เนื้อคู่เราเนาะคนที่อยู่ในใจนะคะนี่ก็ฝากไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่โลคอลด้วยนะ ให้กับคนโสดสนิทนะคะ โอ้ ต้องมีศรัทธาในรักนะคะ เชื่อมั่นเลยว่าเราเนี่ยมีเนื้อคู่รออยู่นะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีความจริงใจต่อคุณนะคะ จริงจัง ไพ่ Express Your Love นะคะ มีคนมาเปิดเผยความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีโอกาสจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็คือความสัมพันธ์เนี่ยแหละ ดีมากๆเลย อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณกลับมารู้สึกมีชีวิตชีวาเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงลองเปิดใจดูนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะคะ เอ่อ โดยการเปิดไพ่ Angel Answer ให้กับคนโสดนะ Reconsider นะคะ No แล้วก็ Look for a sign เนี่ยค่ะ ไพ่ No มันขึ้นมา confirm ในส่วนของคนโสดที่มีใครในใจนะคะ ว่าคนนี้น่าจะไม่ใช่คนที่ใช่นะคะ อยากให้คุณ move on reconsider คือว่าคิดทบทวนให้ดีนะคะ เราต้องการอะไรในชีวิตนะ แล้วเราก็ต้องเปิดใจด้วยนะคะ เวลามีใครเข้ามาก็เปิดใจแล้วก็พิจารณาแบบถี่ถ้วนอย่าใจเร็วนะคะ แล้วก็ look for sign เชื่อลางสังหรณ์ตัวเองได้เลย เพราะจักรวาลน่ะเขาช่วยคุณนะ เขาจะสื่อสารผ่านมาทางลางสังหรณ์นี่แหละ เขาจะ guideline คุณให้ไปในทิศทางที่มันดีที่สุดกับชีวิตคุณนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาจบนะคะ การทำนายวันนี้โดยการเปิดไพ่สถานะคนรอรักเก่านะคะ รอรักเก่าเนี่ย ก็หมายถึงคนที่เลิกกันแบบเด็ดขาดแล้ว ถ้าคุณแค่ทะเลาะกัน ให้ดูดวงคนมีคู่นะคะ กองแรกนี่ตัวตนคุณนะ กองที่สองนะคะ ตัวตนคนรักเก่าค่ะ บทสรุปจะอยู่ตรงกลางนะคะ ท้ายสำรับ Ace of Pentacles นะคะ แต่ขึ้นมากลับหัว ความรักความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ย เคยเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยอ่ะ เขาและคุณเนี่ยต่างคิดว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่ใช่นะคะ เป็น number one ของชีวิต แต่ว่าเมื่อมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องจบกันไปเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะสั่นคลอนความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะคะ มาดูค่ะ พลังงานคุณนะคะ เดือนนี้ มาใบแรกดีนะ Judgment นะคะ คุณน่าที่จะตัดสินใจอะไรแบบเด็ดขาดได้แล้วเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ น่าจะมีธงในใจแล้วแหละว่าจะเอาไงต่อ จะ move on หรือว่าจะยังให้โอกาสนะคะ แล้วก็ชีวิตคุณเนี่ย ช่วงนี้ก็มี balance มากขึ้นนะ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ว่าจะต้องทุกข์ใจอย่างหนักอะไรแบบนั้นนะคะ นี่ไง ใบต่อมาเป็นสามดาบที่กลับหัว ดาบที่เคยถูกปักอยู่ที่อกของคุณเนี่ยมันได้ถูกถอนออกแล้วนะคะ ดึงออกไปแล้ว ไม่ได้เจ็บปวด ไม่ได้คาใจนะคะ แล้วก็พลังงานใบต่อมาเป็นแปดถ้วยกลับหัว โอกาส return มีนะคะ เพราะว่าตัวเราเนี่ย ที่เป็น judgment นะคะที่ได้ตัดสินใจที่ได้คิดรอบคอบแล้วเมย์มองว่าคุณยังให้โอกาสความสัมพันธ์เก่าอยู่พร้อม return นะคะ จะเป็นฝ่ายคุณเป็นฝ่ายติดต่อไปก่อนหรือว่าเขาติดต่อกลับมาแล้วคุณตอบรับอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ใบสุดท้ายสิบเหรียญกลับหัวนะคะ คุณก็ยังมองความสัมพันธ์เก่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณนะคะ แล้วก็มองว่าคนรักเก่าเนี่ยเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตนะคะ แล้วก็ ยังโหยหานะสิบเหรียญขึ้นกลับหัวนะยังอยากที่จะทำให้มันดีที่สุดให้มันกลับมาสมบูรณ์แบบนะคะ เหมือนกับสมัยก่อนนะคะ มาดูไพ่คนรักเก่าบ้างเขาเป็นยังไง หกดาบกลับหัวสำหรับเขาอ่ะเขามองว่าการที่คุณต้องเลิกกันมันเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะมองเห็นอนาคตร่วมกันได้นะคะเขาก็เหมือนตัดสินใจ อะไรที่แบบมันง่ายที่สุดก็คือการแยกกันไปก่อน เพราะว่าถ้าฝืนอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอาจจะหนักทางเขาหรือว่าหนักทางคุณเขาก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ นี่ก็คือความรู้สึกในใจของเขาว่าไม่สามารถประคับประคองต่อไปได้จริงๆ ถึงจะต้องยอมแพ้แบบนั้น แต่ว่าใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Emperor เขายังมีความมั่นคงนะคะ ในใจให้กับคุณอยู่ เขายังอยากที่จะเป็นคนรักของคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณถามถึงความรู้สึกอะนะ แต่ว่าการกระทำเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถไปด้วยกันได้กับความรู้สึกอะนะคะ ใบต่อมามีหกเหรียญกลับหัว เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาอยู่ มันมีอะไรที่ไม่ balance กันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแง่ใดแง่หนึ่ง เมย์ขอยกตัวอย่างละกันเนาะว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกด้อยค่าตัวเอง รู้สึกว่าไม่สามารถตอบสนองความต้องการให้กับคนรักที่ดีอย่างคุณได้อะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องแยกตัวออกไปก่อนก็ได้อะไม่จำเป็นต้องว่าเป็นตัวเขาที่เรียกร้องอะนะคะ เขาอาจจะรู้สึกแย่ๆ ก็เลยขอพักความสัมพันธ์หรือว่าจบกันไปก่อนเนาะ เนี่ยค่ะพลังงาน The World ขึ้นมากลับหัวชัดเจนนะคะว่ามันไม่ใช่การจบสิ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถาวรสำหรับเขา แต่มันเป็นการพักนะคะ เขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะวัฏจักรความสัมพันธ์นะคะ The World เนี่ยมันยังกลับหัวก็แปลว่ามันยังดำเนินอยู่มันยังไม่จบนะคะ มาดูบทสรุปของเดือนนี้นะคะในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ราชินีถือดาบกลับหัวยังมีความสับสนวุ่นวายใจกันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็น่าจะยังไม่มีการติดต่อนะคะ ต้องให้เวลาก่อนเก้าคทากลับหัวมีการลดกำแพงในใจลงแล้วทั้งคุณแล้วก็เขานะคะ ชัดเจน ไพ่ Lover คุณยังเป็นคนรักของกันและกันนะคะ ในเชิงของจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ใบต่อมาซินถือดาบกลับหัวชัดเจนว่ายังไม่มีการเดินทางมาหากันนะ ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกนะคะ ก็อาจจะได้แค่แอบส่องแอบดูกันไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ให้กับคนรอรักเก่าด้วยนะคะ โอ้ Red Flag นะคะ มี Stay Optimistic about your love life แล้วก็ Trust คุณสองคนเนี่ยจะต้องเอ่อทราบถึงสาเหตุจริงๆนะคะ ที่ทำให้ต้องเลิกลากันไป แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาให้มันตรงจุดนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามีโอกาสได้ return เนี่ย มันถึงจะไปกันได้นะ แล้วก็มีไพ่ trust นะคะ ความเชื่อนะคะ ความศรัทธาในรักแท้ ศรัทธาในตัวของคนรักของเรานะคะ จะทำให้เราสามารถกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ แล้วก็ stay optimistic about your love life พยายามคิดบวกเข้าไว้ค่ะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ อย่าคิดลบนะ เรามาปิดท้ายให้กับคนรอรักเก่าโดยการเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ เป็น Angel Answer นะคะ Foresight Reconsider นะคะ แล้วก็ Listen to your intuition ช่วงนี้ต้องเอ่อเชื่อนะคะในลางสังหรณ์แล้วก็เชื่อในความคิดของตัวเองเยอะๆนะคะ การที่เรามีความรู้สึกอะไรยังไง เราก็สามารถจะเชื่อตามความรู้สึกตัวเองได้ เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็ reconsider ก็คือการคิดพิจารณานะคะ การทบทวน หรืออาจจะหมายถึงการ return การให้โอกาสกันก็ได้ ตรงนี้ไม่มองว่าในเมื่อคุณสองคนน่ะยังมีใจให้กันยังตัดกันไม่ขาดโอกาสที่จะ return มันมีสูงมากๆนะคะ ก็ตอนนี้เราก็คงจะต้องทบทวนอยู่กับตัวเรานะ เพราะว่าพลังงานของการกลับมาการติดต่อมันยังไม่เกิดในช่วงพฤษภาคม ก็ควรจะให้เวลาตัวเองแล้วก็ให้เวลาคนรักก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนถ้าท่านไหนที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกัน หรือว่าสนใจหินมงคลก็สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นในข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ